สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้รับชมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ขณะนี้ทุกท่านกำลังชมรายการบุคโล สน.เรียลไทม์ซึ่งเราจะมาพบกันทุกวันพุธในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะแล้วก็จนถึง
โดยประมาณอ่าครับ
สิบสามนาฬิกานะคะ
ครับ วันนี้ก็อยู่กับผมผู้กองกมลศักดิ์แล้วก็ผู้กองเหมียวคนสวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะมันจะมีควันหลง เราจะอาจจะคุยกันเกริ่นๆนิดนึง ก็คือควันหลงของเอ่อวันแรงงานเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็จะมี ทางพวกสมัชชาแรงงานนะคะขับรถผ่านหน้าสน.เราขับไปขับมาเพื่อเรียกร้องนะคะ
อ่าผู้ใช้แรงงาน
ก็พี่ว่าไหมคะนับว่าเป็นนับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งนะ
ก็เป็นให้คนรับรู้ว่าแรงงานก็มีสิทธิ์มีเสรี่ภาพ
ใช มีสิทธิ์มีเสรีภาพที่จะ เรียกร้องในสิ่งที่เขาสมควรที่จะได้รับนะคะ
อ่า พึงพึงพึงได้รับจากจากนายจ้างนะครับ
ใช่นะคะ อ่าแล้วก็วันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีที่ผู้กองหนุ่มท่านนี้นะคะ ได้สละโสดแล้วค่ะ คือประกาศไป
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประกาศไปเนี่ยนะคะ เพื่อให้สาวๆเนี่ย เอ่อถ้าจะเสียใจก็อย่าเสียใจเลยค่ะ <laughs> นะคะ
ให้ดีใจดีกว่าไหม
ให้ให้ดีใจนะคะอ่านะคะ
อ่าครับ
ส่วนวันนี้นะคะ รายการเราวันนี้ก็คือ
มีอะไรบ้างครับ
อ่าในช่วงแรกนะคะ จะเป็นรายการผู้กำกับจิ๋วคุยกับประชาชนนะคะ ก็จะเป็นรายการที่ท่านผู้กำกับนะคะ พันตำรวจเอกโชคชัยงามวงศ์นะคะ ผู้กำกับ สถานีตำรวจนครบาลบุคโลของเราเนี่ยจะทำการพูดคุยกับประชาชน โดยใช้ช่องทางนี้ในการสื่อสารกับประชาชน
คล้ายๆนายกคุยกับประชาชนนะ
อาใช่แล้วในเมื่อเราอินเทรนในเมื่อท่านนายกยิ่งลักษณ์มีเราก็มีนะคะแต่ของเราเนี่ยผ่าน
อ่า อ่า
global network เลย ไปอยู่ทวีปอเมริกายุโรปอะไร ถ้าทุกท่านที่เป็นคนไทยอยู่ที่ต่างประเทศ อยากรับชมอยากรับฟังอยากทราบว่า บางท่านเนี่ยอยู่ในพื้นที่บุคโลแล้วไปทำมาหากินที่เมืองนอกเนี่ยนะคะ
อ่า
อยากรู้เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวความปลอดภัยของบ้านท่านที่ เหล่าตำรวจสน.บุคโลเราดูแลอยู่เนี่ยท่านก็ติดตามได้นะคะ ในช่องทางนี้ยังรวมถึงประชาชนที่ต้องการจะร้องเรียน
อ่า
มีเรื่องร้องเรียน มีเรื่องร้องทุกข์ มีเรื่องทุกข์ใจ
อยากอยากให้ทำตำรวจทำอะไร
ใช่ และรวมถึงมีปัญหาอยากสอบถามจราจรทำไมรถติดทำไมตรงนั้นขุดเดี๋ยวขุดเดี๋ยวกบเดี๋ยวขุดเดี๋ยวกบถามได้ถามได้
ก็ อ่า อ่า ขุดอยู่นั่นนะ
เพราะว่าท่านผู้กำกับเรารอบรู้ทุกเรื่องนะคะ
ครับ
แล้วรายการต่อไปนะคะ
อ่ะ อ่าช่วงที่สอง
อ่าค่ะ
ก็เป็นควันหลงเหมือนกันจากสงกรานต์นะครับสงกรานต์ที่ผ่านมาเราก็มีโครงการฝากบ้านเนาะก็คือ
ใช่ ใช่ โครงการฝากบ้านไว้กับประชาชน
ไว้กับตำรวจ
เออไว้กับตำรวจ โทษทีโทษที
โอ้
โทษที โทษทีนะคะ
มุกไม่ใช่เหรอ
ผิดพลาดเองแหม
อ่าก็พบกับท่านรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามนะครับก็
ใช่ ท่านพันตำรวจโทวิวัฒน์ชัย บุญญานุพงศ์นะคะ
อ่าก็ มาพูดคุยถึงโครงการนี้แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ใช่ด้วยเรามีแขกรับเชิญแต่เราต้องอุบไว้ก่อนเดี๋ยวให้พี่ท่านมาเปิดตัวเองนะคะ
อ่า เป็นผู้เข้าร่วมโครงการกับเราเนี่ยแหละนะครับ
ใช่เนื่องจากว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเนี่ยเราเวลาเรารับฝากเราก็มีการส่งคืนและในส่วนนี้ก็คืออยากจะเผยแพร่นิดนึงอ่ะคืออยากจะบอกว่ารายการในส่วนนั้นอ่ะจะมีแขกรับเชิญมามาบอกว่าของเราเนี่ยโครงการของเราเนี่ยดีอย่างไรนะคะแล้วก็เหตุมันมาจากว่าเราได้รับหนังสือชมเชยนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านติดติดตามดูติดตามชมว่าท่านที่มาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยท่านจะมาให้ให้ให้ความกระจ่างว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจของเราเนี่ยดีอย่างไรเพื่อจะให้เทศกาลต่อไปเนี่ยให้ผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมได้นะคะ
อ่า อ่าเป็น อ่า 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 อ่าเพื่อจะ อ่า ได้ครับแล้วก็ช่วงที่สามที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ
ใช่
มีการโยกย้ายก็มีผู้บังคับบัญชาย้ายมากับเราประมาณสามถึงสี่ท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาที่ที่คุมคุมหน่วยงานฝ่ายใหญ่ๆนะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะขอเปิดตัว
ก็ อ่า หนึ่งท่าน
ท่านหนึ่งก่อนก็คือในฝ่ายของสารวัตรธุรการนะคะซึ่งเป็นสารวัตรที่ก็ดูแลทุกส่วนของบุคโลอย่างหนึ่งนะ
อ่าครับ เป็นเป็นแม่บ้านเลยเป็นแม่บ้านเล่ยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันรอบด้านนะครับ
ใช นะคะ อ่าค่ะนะคะแล้วก็รายการสน.บุคโลเรียลไทม์เราเนี่ยคะวันนี้เราจะนำเสนอถึงสามช่วงรายการซึ่งในแต่ละรายการเนี่ยก็จะมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจแตกต่างกันไปนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับฟังได้รับฟังทางเสียงตามสายด้วยที่สน.บุคโลนะคะท่านประชาชนท่านใดนะคะถ้าสนใจแล้วก็ใช้บริการสน.บุคโลเสร็จแล้วเนี่ยถ้ายังอยากจะนั่งฟังเราก็ยินดีนะคะที่จะมอบข่าวสารให้ทุกท่านได้รับทราบด้วยนะคะ
อ่า เออ สุดท้ายที่สนนี้ แล้วก็ อ่า ถ้าใครอยากเห็นตัวเป็นๆนี่ขึ้นมาชั้นสอง
ใช่ค่ะ
หน้าห้องวิทยุ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าสู่ช่วงรายการแรกนะคะเดี๋ยวรายการแรกเนี่ยจะคือคือรายการผู้กำกับจิ๋วคุยกับประชาชนนะคะก็เดี๋ยวทุกท่านติดตามรับชมรับฟังได้ค่ะ
ก็กันนั่งกันอยู่ อ่า จิ๋วกลับไปชั้น